นี่ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ ใช้หลังได้ปะ
หลังได้อีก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 
ตรงนี้มีหินก้อนหนึ่ง
ครับ กำลังจะลองจับลำข้ามลำธารน้ำนะครับ
ตรงนี้มีก้อนหินนี่
รอชิดเลยนะ
ขึ้นช่องนี้ ล้อขวา เลือกได้หมดเลย มองมือ ไม่มีอะไรเลย
สบายครับสบาย อ๋อ
ที่ตายไว้ เออเออไม่มีอะไรข้างล่าง
นี่คือร่องรอยของรอยเท้าของสัตว์ป่า ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ คงจะลงมากินอะไร หาอะไรกินที่ลำธารนะครับ เป็นแอ่งๆนะครับ อันนี้คือธรรมชาติโดยรวมนะครับ เป็นป่า ที่สวยงามนะครับ ต้นไม้สูงๆอะไรนะครับ นี่คือภูผาหินนะครับ เจอกิ่งไม้ฝังทางอีกแล้ว
โอ้โหอันนี้
กิ่ง
ถ้าล้อลำบากไม่ต้องล้อหรอก ถ้าลากประตูเดี๋ยวตายอยู่
กิ่งไม้ล้มฟางนะครับ
เดี๋ยวเราไปตัดที่มันเป็นท่อนเลยดีกว่า
ทางยาวมาก
ไม่ตายแน่ เดี๋ยวไปหานี่เดี๋ยวไปหาใหม่ดีกว่าหาตัดที่มันเป็นท่อนเลยอ่ะ ถ้าล้อไปเดี๋ยวตายแน่
กิ่งไม้ใหญ่มากนะครับ ล้มฝังทางตอนนี้
ฝ่ายทะเบียนโทรมาถามอ่ะต้องตั้งข้าวรอหน่อย
เอามาส่งดีกว่า
พี่อ้วนทำทีมอะไรแกรถเราอยู่นี่เลย
ใครอ่ะพี่ต้นหรือใครอ่ะเลาะ
หรือจะต้องใส่ขวดน้ำแล้ว
เลาะอะไรอยู่เนี่ย
ปล่อยกุญแจเขาบอกบอกให้ปล่อยใส่กุญแจใส่ขวดน้ำไปแล้ว
หน่อยเอาดอกไม้ป่าเหรอ
เฮ้ยกุญแจรถผมอยู่ที่นั่น รถผมอยู่
กำลังจะแซ่ดอกไม้ป่าในที่หลักฐาน
มาแล้วยกยวง
มาเดินมา
ต้นไม้ การลุยเข้าไปนะครับอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
หลบกิ่งไม้ให้ดี
ระวังกิ่งไม้ บิ๊กมาลบมาเร็ว มา
ไปแล้วครับลุย
เดี๋ยวค่อยไป
เจอกิ่งไม้ตลอดทางนะครับ กิ่งไม่กิ่งเปล่ามีหนามต่างหาก เดี๋ยวระวังหนามด้วยก่อนด้วยก่อน โอ้
เดี๋ยวก่อนก่อนลงดีกว่าวะ
ลองคว่ำล่องมาดิชิดป่าหน่อย ไปซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เรื่อง ขวาดีกว่าเฮ้ยซ้ายซ้ายเออ ค่อยๆก่อนเพื่อมีตอ
เนี่ยฮะเบิกทางนะครับมา
เป็นทางเก่าบอกดิทางเก่าล้างมาหลาย
อ๋อเป็นทางเก่านะครับแต่ไม่มีรถเข้ามาสงสัยคงจะหลายปีแล้วนะครับ ต้องมาเบิกทางลุยเข้ามากันนะครับ นะครับ
นี่เขาเอาเกลือมาโรยอย่างเงี้ย
ร่องรอยของรอยเท้าสัตว์ป่า
ขวานิดนึง
นี่นะครับ
เออซ้ายซ้าย ซ้ายได้ ซ้ายได้เยอะ
ทางก็จะเลาะลำธารน้ำไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องชิดฝ่าแล้วนะชิดฝ่าเยอะหน่อย
ระวังซ้ายนะครับ
ซ้ายเลยเออไปลงไป
ออกป่าครับ
ซ้ายอีก โอ้ยซ้ายห่างเยอะ
ไปเลี้ยว
ซ้ายเออซ้ายคืนคืน ซ้ายซ้ายไป
หมดแดง
ฮะ
แดงกัด
ขึ้นมาถ่ายหลังคาจะเห็นกันชัด
ไป ซ้ายได้ไปเยอะไปเยอะ ซ้ายเยอะลงนี่ไปเลย
ซ้ายเลยครับอืม
ลงลายนี่
บิ๊กมานี่เร็ว
ต้องลงลายซ้ายนะ บิ๊กมานี่เออ
เอาละครับกำลังเดินไปสำรวจทางข้างหน้านะครับว่าจะไปทางไหนต่อ คือเส้นทางระหว่างเดินไปน้ำตกนะครับ โอเคเดินดีๆ ข้างหน้าสวย เดินเลาะลำธารขึ้นไปนะครับ ไปข้างล่างเลย
ลุ้นแล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าจะใช่น้ำตกสายรุ้งหรือเปล่านะครับจุดหมายของเรา ซึ่งเข้ามาตอนนี้ก็ประมาณเส้นทางอัพโหลดก็ประมาณสักสี่สิบกิโลนะครับ แต่นี่คือเป็น น้ำตกเล็กๆนะครับ พอมีเห็นน้ำน้อยๆนะครับ แล้วไต่ลงมา ต้องไต่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วน้ำก็แรงมากนะครับต้องระวังนิดนึง อ้าว ต้องเดินครับเลาะเลาะเลาะลำธารขึ้นมานะครับ ก็จะมาเจอกับ น้ำตก ไหลลงมาเป็น ทางน้ำนะครับตรงนี้ยังไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ผลลักป่านะครับโลโก้หันหลังให้หน่อย โอเค จุ๊กกู้พิชิตน้ำตกได้แล้วนะครับ น้ำตกสายรุ้งอันนี้เป็นชั้นข้างล่างนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นไปชั้นบนอีก นี่คือชั้นล่างของน้ำตกนะครับ ตอนนี้เก๋บ่นแล้วครับว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้ว กลัวความสูงต่างหาก ช่วงนี้เป็นธารน้ำนะครับ ซึ่งน้ำก็เยอะพอสมควรนะครับ จะจัดว่าอุ่น สวยมากครับธรรมชาติที่นี่ เป็นป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เดินเลาะเลาะน้ำตกขึ้นไปนะครับ โอ้โห และแล้วนะครับนี่คือน้ำตกสายรุ้งนะครับ เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มคนรักป่าซึ่งน้อยคนนะครับที่จะได้ขึ้นมาถึงที่นี่โอ้ซึ่งสวยมากจริงนะครับน้ำตกลงมาจากหน้าผาสูงมากเลยครับ โอ้โห สูงนะครับช่วงนี้แดดจะส่องมาครับ ภาพอาจจะพร่ามัวนิดนึง โอ้โหสุดยอด น้ำตกที่สูงนะครับสูงจริงๆ <laughs> ถ่ายโลโก้ก่อน <laughs> เย้แล้วเราก็มาถึง นี่คือตัวน้ำตกสายรุ้งครับซึ่งอยู่ชั้นบน ก็ถือว่าน่าจะเป็นบนสุดนะครับเพราะผมปีนมานี่ผมก็เหนื่อยมากเลยครับ น้ำตกอย่างนี้นะครับ มันจะไหลลงไป อย่างหน้าผาสูงข้างหน้านี่ครับ จะเลาะเลาะไปนะครับ ที่จะไหลลงสู่เบื้องล่างและก็ลื่นซะแล้วนะครับ <laughs> แต่ยังไม่ล้มครับเกาะกิ่งไม่ได้ นี่นะครับ มันจะไหลลงสู่เบื้องล่าง